สวัสดีครับท่านผู้ชม เบิดสุผู้สุคน ช่องบ่าวทองปากเซ Channel มาทุกท่านเอ๋ย มื้อนี้บ่าวทองมาอยู่สยามพี่น้อง สถานีรถไฟฟ้าสยาม โอ้ย พี่น้องเอ๋ย เป็นครั้งแรกของบ่าวทอง มื้อนี้พี่น้องเอ๋ย ได้เห็นเต็มตา สวยงาม คนเยอะขนาดพี่น้อง สิ่งที่แปลกพี่น้องเอ๋ย ไปเบิ่งนำบ่าวทองว่ามันสิตื่นเต้นขนาดใด ว่ามีผู้ใดตื่นเต้นกับบ่าวทองบ่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวทองกลับกล้องไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ว่ามันเป็นแนวใดเนาะ ป๊าดโธ่พี่น้อง นี่ นี่แหละ นี่แหละ สิ่งที่บ่าวทองบ่เคยเห็น แปลกหูแปลกตาท่านเอ๋ย ว้าว นี่พี่น้อง อันนี้คือเส้นทางรถไฟฟ้าพี่น้องเอ้ย สามชั้น สี่ชั้นพี่น้องเอ้ย สี่ชั้นเลย เบิ่งเอา เบิ่งเอาพี่น้อง ความเขาพัฒนา ว้าว พุ้น สี่ชั้นพี่น้องเอ้ย โอ้โห พี่น้อง อิหยังมันขนาดนี้วะ ประเทศไทย คนก็หลายหลาย พัฒนาอย่างบ่หยุดบ่หย่อนพี่น้องเอ้ย นี่คือทางรถไฟฟ้าเด้ทุกคน สี่เส้น โอ้ย พี่น้อง เขาเฮ็ดได้จั่งใดวะนี่ ซ้อนกันอยู่ สี่เส้นพุ้นเด้อนี่ทุกคนเอ้ย บ่เคยพ้อบ่เคยเห็น พุ้น สี่ชั้น สี่เส้น มันสิแยกไปทางสีลมก็มีพี่น้อง ไปทางสมุทรปราการก็มี ป๊าดโธ่ อิหยังสิหลายขนาดนี้เนาะ ไปพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวทองสิพาทุกท่านมาเลาะมาชมเลาะๆ แถวๆ นี้เนาะ ว่าบรรยากาศมันสิคึกคักขนาดใด คนมันสิหลายขนาดใดเนาะ โอ้ย พี่น้อง มีแต่ชาวต่างชาติ ชาวจีน ชาวฝรั่งเต็ม ยืนเป็นแถวอยู่ทุกคน ว้าว พุ้น เบิ่งอยู่สะพานลอยพี่น้อง โอ้ โตเห็นสะพานลอยอยู่กลางถนน อยู่กลางอากาศเลย โอ้ บ่เคยพ้อ บ่เคยเห็น พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ้นเบิ่งเอา เบิ่งเอา นี่ตึกก็สูงสูง ส่วนตัวนั้นก็เป็นตึกใบหยกที่สูงสูง พี่น้องเอ้ย สูง ตึกใบหยก ป๊าด ข้อยละงึด ทางรถไฟนี่ สี่ชั้นพุ้นเด้ ท่านเอ้ย บ่เคยพ้อ บ่เคยเห็น หากะมาเห็นอยู่ประเทศไทยทุกท่านเอ้ย ว้าว คนก็หลาย รถก็หลาย ไปทุกท่านเอ้ย เดี๋ยวบ่าวทองสิพาทุกท่านไปชมเบิ่งข้างหน้าว่ามันสิมีหยังเนาะ ไปชมเบิ่งนำบ่าวทองก็แล้วกัน ตามไป ไปทุกท่านเอ้ย นี่เบิ่งรถฝั่งนี้ ฝั่งนี้พี่น้อง โอ้ย ความเจริญ ว้าว บ่มีแนวสิเว้าเลยทุกท่านเอ้ย มาเห็นขนาดนี้แล้ว พู้นนะ โอ้โห ทางรถไฟ ทางรถไฟฟ้าเด้ทุกท่านเอ้ย สีสันพู้นนะ โอ้โห อีหยังมันสิหลายขนาดนี้วะทุกคนทุกท่านเอ้ย ถนนหนทางก็สามสี่ชั้น โอ้โห ว้าว จอ LED ก็ใหญ่ๆ มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ ทุกคนทุกท่าน มาชมเบิ่งนำบ่าวทองก็แล้วกันเนาะ ว่ามันคักขนาดใด โอ้ย เบิ่งแต่ข้างนอกก็ยังตื่นตาตื่นใจทุกคนเลย พู้นนะ โอ้ ตัวตึกมีน้ำตก โอ้ย พี่น้องเอ้ย พู้นนะ ความงาม ไป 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 ทุกท่านเอ้ย มาชมกับบ่าวทองนี่พี่น้อง โอ้ย ตื่นเต้นขนาด มาครั้งแรกพี่น้องเอ้ย บ่คิดบ่ฝันว่าสิมาเห็นของอลังการขนาดนี้ ว้าว พู้นรถ ทางรถไฟฟ้า โอ้ย พู้นรถ ทำไมมันหลายคักอีหลี โอ้ พี่น้องเอ้ย มาทางนี้ มาทางนี้ทุกคน ขึ้นไปข้างบนจักหน่อยเนาะทุกท่าน พู้นนะ ป๊าด ทางรถไฟ โอ้โห น้ำตกออกจากเสา ออกจากกำแพง โอ้ เขาเฮ็ดเขาสร้างได้จั่งใดวะนี่ทุกคนเอ้ย โอ้ โอ้ สุดยอด นี่คือทางรถไฟฟ้าเลยทุกคน พู้น รถไฟฟ้าก็จอดอยู่ข้างบนนะ เห็นบ่ ป๊าด ทุกคนเอ้ย พู้น มาอีกแล้วคันหนึ่ง มาอีกแล้วคันหนึ่ง พู้นอยู่ชั้นบน เห็นบ่ ทุกคนเอ้ย ว้าว พู้น เขามาจอดมาเทียบพี่น้อง เป็นสถานีอยู่นี่ โอ้ย ความมันใหญ่อลังการมากๆ เลยทุกคนเอ้ย ว้าว มาทางนี้ มาทางนี้ทุกคน พาไปชมเบิ่งน้ำตก ออกมาจากกำแพง โอ้โห พี่น้องเอ้ย ไป ขึ้นไปเบิ่งข้างบนอีกต่อพี่น้องเอ้ย ว่ามันจะใหญ่อลังการขนาดใดเนาะ ไป ไปแล้ว ไปแล้ว รถไฟฟ้าไปแล้วทุกคน ผู้คนก็หลายหลาย นักท่องเที่ยวก็เยอะแยะ ชาวจีน ชาวต่างชาติพี่น้องเอ้ย เต็ม บ่ฮู้ว่าเขามาเฮ็ดหยัง อีหยังกันเนาะ มันคือหลายขนาดนี้วะ คนเด้ ป๊าดโธ่ คนเข้ามาหลายพี่น้องเอ้ย สยามเกือบแตก สถานีรถไฟฟ้า อ๋อ มาทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้ทุกคน ตึกก็ใหญ่ คนก็หลาย ว้าว ส่วนข้างหน้าก็สิมีน้ำพุทุกคนเด้ น้ำพุ โอ้ย มีจอ LED ป๊าดโธ่ทุกคน สะออน สะออนเด้ สะออนอีหลีอีหลอ น้ำพุ น้ำพุทุกคน คนก็หลายหลาย ป๊าด ทุกคน คนเข้ามาถ่ายรูปกันเต็มเลยทุกท่าน ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นร้านค้า พวกช็อปขายเสื้อผ้าทุกคนเลย ป๊าด มาแล้ว มาแล้วทุกท่านเลย รถมาแล้ว รถมาแล้ว คนยืนรอเต็มอยู่ข้างบน ว้าว พู้นนะพี่น้องเอ้ย สายนี้น่าจะไปเคหะมั้งนี่ทุกคนเลย น่าจะไปเคหะ ส่วนตัวนี้นะ โอ้ย สาวจีนทำไมมันหลายคักพี่น้อง ทั้งจีน ทั้งไทย ทั้งฝรั่ง เต็มไปหมดเลย ເອົາ ມາດ້ານນີ້ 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 ທຸກคนทุกท่าน มาด้านนี้อีก โอ้ย นี่บ่เขาว่า คนทำไมมันหลายคักอีหลีหรอ ว้าว อันนี้เป็นครั้งแรกของบ่าวทองเด้อทุกท่าน มาครั้งแรกก็ตื่นเต้นอีหลีหรอ บ่เคยพ้อบ่เคยเห็นความเจริญของเมืองไทยพี่น้องเอ้ย นี่สิ่งที่บ่าวทองงึดหลายก็คือทางรถไฟ รถไฟฟ้าทุกคน สี่ชั้นพุ้น เห็นบ่ มาอีกแล้ว ทางนั้นก็มาอีกแล้วพี่น้อง ทางนี้ก็ไป ทางนั้นก็มา โอ้โห คนหลายหลายคน เข้ามาเที่ยวมาชมกัน มาเที่ยวห้าง อยู่ข้างในเต็มเลยพี่น้อง อันนี้คือทางเข้าห้างเด้ทุกคน ป๊าดโธ่ ส่วนตัวนี้เขาสิลงมาจาก BTS อยู่ข้างบนเนาะพี่น้อง เขาสิลงมาแล้วก็ต่อรถไฟใต้ดิน บางคนเข้าไปเที่ยวห้างไปชมห้างเนาะทุกคน ป๊าดโธ่ สยาม นี่แหละคือสยามเมืองยิ้ม เขาว่าความงามความสวย ติดอันดับ 1 ของอาเซียนก็ว่าได้เด้ทุกคนทุกท่านเอ้ย พุ้นนะ ป๊าดโธ่ ทุกคน ข้อยงึดแฮง เขาเฮ็ดถนนสร้างถนนนี่ ทำไมมันหลายคักอีหลีหรอ เฮ็ดได้จั่งใดวะ คนทุกท่าน พุ้น เฮ็ดทางสลับซับซ้อน งามหลาย งามหลายทุกคนเอ้ย ว้าว โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นหลาย มื้อนี้มาสยามพี่น้องเอ้ย ลงรถไฟฟ้า BTS ลงสยาม แล้วก็มาพ้อหม่องนี้พี่น้องเอ้ย คนก็หลายหลาย ตื่นตาตื่นใจอีหลีหลอพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละเนาะ มักคลิปนี้ก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตาม สำคัญเนาะ บ่กดข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองก็แล้วกันเนาะ ทุกคนทุกท่าน เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ว้าว หลายคักหลายแฮงทุกคน